เทคนิคที่เราค้นพบในการทำน้ำพริกนะคะ ก็คือใช้เตาอบค่ะ กลิ่นมันจะได้ไม่ฉุนไปทั่วบ้านนะคะ แล้วก็ง่ายสำหรับเราด้วย เราก็ตำพริกหอมกระเทียมค่ะ อันนี้คือเราอบเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะตำ แล้วก็ตำให้มันแหลก พอแหลกแล้วเราก็จะเตรียมใส่น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าใส่ไปแล้ว แล้วเราก็จะคนให้เข้ากัน แล้วเราก็ต้มผักรอ นี่คือผักของเรา อีกเมนูหนึ่งก็คือพะแนงหมูนะคะ เมนูนี้ฝอเรียกร้องมานะคะ นางชอบ ชอบมาก พะแนง พริกก็ใส่แค่ประมาณช้อนหนึ่งนะคะ กินเผ็ดไม่ได้อีก เราก็จะคั่วให้พริกมันหอม ผัดให้หอม แล้วเราก็ค่อยใส่หมูลงไป เทคนิคใครเทคนิคมันนะคะ บางคนเขาก็ใส่กะทิ แต่ว่าเราเคยใส่กะทิแล้ว แต่ว่ามันเหมือนมันไม่แตกอะ กะทิมันเหมือนมันเป็นก้อนๆ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร เราก็เลยทำแบบนี้ ก็คือเอาไปผัด ผัดให้มันสุกประมาณสักครึ่งหนึ่ง สุกบ้างไม่สุกบ้าง แล้วเราก็ค่อยมาใส่กะทิ แล้วก็ค่อยๆกวน กวนให้มันค่อยๆเนื้อกะทิ ให้น้ำกะทิมันเหนียวๆอะนะคะ ก็ค่อยเติมกะทิลงไป กะทิก็ใช้ประมาณกล่องหนึ่ง อันนี้เรียกว่าทำตามใจฉัน นี่แล้วเราก็ใส่หมูที่เราผัดไว้มาใส่กับกะทิเหมือนเดิม ดูสีเนาะ สีแบบไม่เผ็ดเลย แล้วก็ปรุงรสน้ำปลา น้ำตาล แล้วก็ใส่ใบโหระพาไป เสร็จแล้วค่ะ เมนูนี้กินได้แล้ว แต่มันจะอร่อยมากก็ตรงน้ำพริกผักนี่แหละของโปรดของเรา น้ำพริกปลาร้า ชอบมาก แล้วก็พะแนง กินกับข้าวอร่อยอร่อย